คิดดูถ้าโยมตายวันนี้ โลกเขาก็ยังเดินหน้ากันไปเหมือนเดิม นะ เขาก็จะมาเสียใจกับเราแค่ วันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนสองเดือนปีสองปีแล้วก็ลืมละ นะ สัญญาอนิจจา นะ เราก็ไปต่อ นะทีนี้แหละ ก็อยู่ที่ บุญกรรมแล้ว เห็นอริยสัจไหมนะ เห็นเกิดดับหรือเปล่าเห็นความไม่เที่ยงศรัทธาพอไหม นะในความไม่เที่ยง เห็นอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่องหรือเปล่า เข้าใจความเป็นอนัตตาไหม นะ เข้าใจอนัตตาแล้วแยกได้ไหมว่ามันกับเราเนี่ยคนละตัวกันเนี่ยเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาเนี่ย ต้องแยกได้ด้วยนะ เพราะถ้าแยกไม่ได้นี่ มันก็ถอนสักกายะไม่ได้ไง การถอนสักกายะคือความยึดถือว่าตัวเราเนี่ย มันคิดว่า เนี่ยของเรา นี่เป็นเรานี่เป็นตัวตนของเรา ถ้าเราไม่รู้สึกแยกออกจากมันเนี่ย ข้อหนึ่งมันจะจบยังไง นะ สักกายทิฏฐิความเห็นว่า รูปเป็นเรา รูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูปมันจะถอนยังไงอ่ะ เพราะกระดาษเนี่ยยังเป็นเราเลยกระดาษเป็นเราติดกันเลยนะ แต่กระดาษไม่ใช่เราเนี่ย พระเจ้าก็จะให้อุบายการเห็นไม่ใช่เราก็คือเห็นกระดาษเสื่อม จีวรมันขาดมันพัง นะไม่ใช่ของเรา นะผิวหนังร่างกายหนังเหี่ยวย่นนะฟันหลุดร่วงผมงอกขาว ไอ้ตัวเราก็เปื่อย ไปเรื่อยๆนะ สิ่งนี้ นะ รูปไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์ รูปเป็นอนัตตา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยอยู่ในก้อนรูป แต่มัน มีผู้ที่มองก้อนรูป ดังนั้นถ้าเรามองรูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเรื่อยๆมากพอเนี่ยจนเรารู้สึกว่า เราเป็นผู้มองมันเนี่ย อันนี้จะแยกละ มันถึงจะเกิดคำว่าเนตังมะมะว่านั่นไม่ใช่ของเราไง เนโสหมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา